น้องตงตงเหนื่อยไหมเอ้ยน้องเบส
ไม่ เนี่ย พอให้วิดีโอคอลแล้วก็เรียกชื่อผิดแล้ว
ขอโทษ
สวัสดีครับ พี่คเรนเองนะครับจากช่อง Makeup Together ครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะพาทุกๆคนนะครับมาดูการทำงานของช่างแต่งหน้ากันนะครับ วันนี้ก็พี่คเรนจะไปแต่งหน้าให้น้องเบสนะครับ แล้วก็คือแต่งทั้งครอบครัวเลยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยก็เป็นครั้งที่สองนะครับที่ได้มาเจอน้องเบสนะครับ เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์เดียวกันนี่แหละ แต่ว่า ถ่ายคลิปไปแบบสั้นมากอะฮะห้านาทีกว่าๆแค่นั้นเอง แต่วันนี้เนี่ยก็จะถ่ายให้ยาวขึ้นนะครับ ให้ทุกๆคนได้เห็นความน่ารักของน้องเบสนะฮะว่าเป็นยังไงครับ ก็มาถึงก็มา swab test กันก่อนนะครับ แต่ก่อนจะไป swab test นะครับ เราก็มาเก็บของกันก่อนนะฮะ อันนี้คือห้องที่เอาไว้สำหรับแต่งหน้าทำผมนักแสดง extra นะครับ ก็จะแต่งหน้าทำผมกันในห้องนี้นะครับ ครับแล้วเราก็จะไป swab test กันนะฮะ ครับผลก็ออกมาแล้วนะครับว่าไม่พบเชื้อนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้องแต่งหน้าทำผม แล้วก็เป็นห้องพักนักแสดงของครอบครัว น้องเบสนะครับ ก็จะพักกันที่ห้องนี้นะฮะ อันนี้คือโซนทานอาหารนะครับ ก็จะมีอาหารเช้านะฮะ ก็จะมาเป็นเซตเบนโตะแบบนี้นะครับ
สวัสดีครับพี่
อาหารเช้าก็จะเป็นข้าวหมูทอดกับไข่เจียวนะฮะ ก็เป็นอาหารเบาๆนะครับ อันนี้พี่คเรนก็แต่งหน้าน้องเบสไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้กดถ่ายให้ดูนะฮะ เพราะว่ายังไม่ได้ขออนุญาตน้องเบสนะฮะ ก็เสร็จแล้วถึงจะได้ขออนุญาตทีก็โอเคครับ อันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนผมเล็กน้อยนะครับ จากเมื่อกี้เนี้ยเขาให้ผมตรงนะครับ แต่ว่าเขาเปลี่ยนมาเป็นผมเคิร์ลนะฮะ
เกินกว่านั้นนิดนึง ฮะ
เปลี่ยนผมค่ะ
ใช่ เปลี่ยนเป็นอะไรอะฮะ
ม้วนค่ะ เป็นม้วน
อ๋อผมเธอนะ
แบบว่าธรรมชาติ
เมื่อกี้พี่คาเรนก็ซับหน้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กำลังเปลี่ยนผมอยู่นะฮะ ตอนนี้ก็เลยพาทุกๆคนนะครับ มาดูห้องน้ำกองถ่ายนะฮะ เป็นห้องน้ำเคลื่อนที่นะครับ ก็เปิดเข้ามาในห้องน้ำผู้ชายนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็จะมีเป็นห้องน้ำแยกชายหญิงนะครับ แล้วก็จะมีห้องที่เป็นห้องทำธุระนะฮะ ประมาณสามห้องนะครับ แล้วก็มีโถปัสสาวะอยู่ด้านนู้นนะครับ แล้วก็จะมี อ่างล้างมือนะครับห้องน้ำก็จะเย็นสบายนะครับ เพราะติดแอร์นะครับ แล้วก็ หอมสดชื่นนะฮะ เพราะเขาทำความสะอาดตลอดเวลานะครับ ก็ถ้าเกิดใครร้อนเนี่ยนะฮะ เราก็จะขึ้นมาที่รถห้องน้ำกันแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อชาร์จพลังนะฮะ แล้วก็ลงไปร้อนกันใหม่นะฮะ ตอนนี้ก็มีการแต่งตัวให้กับคุณอาสมรักนะครับ อันนี้เป็นช็อตแรกนะฮะ ก็ถ่ายรวมกันทั้งครอบครัวนะครับ
สนุกสนุก มาตั้งนาน
ไม่เคยมีใครทำฉันเสียอาการ ได้มาเจอเธออีกแล้ว
โอ้ โอ้
ทำไมต้องรักคนนี้ฉันก็ไม่รู้อยู่ๆหัวใจ ก็มีเธอเข้ามาวุ่นวายได้ไง
ครับ อากาศจะร้อนสักแค่ไหนนะฮะ น้องเบสเขาก็ยังมีความสดใสของเขาอยู่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยอากาศนอกจากจะร้อนแล้วนะครับ สิ่งที่เพิ่มความร้อนเข้ามาให้กับอากาศด้วยนะฮะ นั่นก็คือดวงไฟนะฮะ จริงๆเนี่ยกองถ่ายโฆษณาเขาจะเรียกไฟประเภทนี้ว่าไฟฆ่ากระเทยนะฮะ เพราะว่ามันร้อนจริงๆอะฮะ ตอนนี้ก็คือเที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปพักเบรกทานข้าวกันนะฮะ สำหรับพี่คนนี้นะครับ ก็มารับบทเป็นคุณป้านะฮะ ที่ต้องคอยยกประตูนะฮะ เดี๋ยวในเรื่องเนี่ยไปชมได้ในโฆษณาดีกว่านะฮะ ครับ รอบบ่ายเราก็จะมา touch up ให้กับน้องเบสนะครับ touch up ก็แปลว่าซับหน้าอะไรอย่างนี้นะฮะ ให้กับน้องเบสครับ ครับ อันนี้ก็ให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าของที่เห็นนี้นะฮะ ไม่ใช่ร้านของชำจริงๆนะครับ เป็นร้านที่ทำขึ้นมานะครับ เอาของมาใส่ใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะ ส่วนช่างแต่งหน้าก็ยืนมันแตกอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ เพราะร้อนมากเข้าไปไม่ได้จริงๆฮะ ก็จะมาแจกผลไม้ด้วยนะครับ ระหว่างวันนะฮะ แต่ของพี่ก็เลยเลือกเป็นมะม่วงเปรี้ยวๆนะฮะ
ครับ แล้วก็คือแต่ละคนก็ยืนตำแหน่ง
น้องตงตงเหนื่อยไหมเอ้ยน้องเบส
ไอ้ เนี่ย พอให้วิดีโอคอลแล้วก็เรียกชื่อผิดแล้ว
ขอโทษ วายอายจ้ะ ไข่พวงเท่าไหร่คะลูก
คนละพัน
แพงมาก
ร้อยหนึ่ง
เออ อันนี้ก็เป็นอาหารเย็นนะครับ ก็ไข่พะโล้อร่อยมากครับ ถามหาผักไม่มีหรอกฮะ ผักอยู่ในใจครับ อันนี้ก็เป็นฉากสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวชี้ชะตาว่าเราจะทำงานกันต่อหรือว่าเราจะเสร็จงานกลับบ้านกันนะครับ ตอนนี้ก็คือ อ่ารอคอมเมนต์จากลูกค้านะครับ
ของของพี่สมรักหมดนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราถ่ายกรีนบนอ่าถ่ายแพ็คบนกรีน
เรียบร้อยค่ะกลับบ้านกันค่ะ
โอเคครับพี่บาสไปเลย
เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
เจอกันพรุ่งนี้
อีกสองวันค่ะอีกสองวัน
สองวันสู้
เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
เหนื่อยไหม
ๆขอโทษค่ะ
หิวไหม
ไม่ผมปะคะ
อ๋อใช่ใช่
อุ้ยอย่าบอกใครนะคะว่า ว่าที่ผมสวยๆอย่างนี้ ผมปลอม
พรุ่งนี้เอามาใหม่นะลูก เดี๋ยวผมสวยไม่เข้ากัน
ใช่ค่ะเอามาทุกวันหนูพกติดกระเป๋าทุกวัน
ถอดผมได้ด้วยนะคะอันนี้ เสร็จงานแล้วนะครับ
เสร็จงานวันแรกจ้า
เสร็จงานวันแรกเหลืออีกสองวันสู้ๆวันนี้ก็ทุ่มกว่าๆแล้วนะฮะ แต่พรุ่งนี้เจอกันที่เก่าเวลาเดิม พรุ่งนี้น่าจะเสร็จดึก อ่ะมาดูต่อวันพรุ่งนี้
ครับสำหรับวันที่สองนะครับเราก็มาถ่ายกันที่เก่าเวลาเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะไป swab test กันนะครับ อันนี้เราก็เดินตามหลวงพ่อไปนะฮะ ครับก็ต้อง swab ทุกวันนะครับ งานนี้ถ่ายสามวันนะครับ เราก็ swab ทั้งสามวันเลยครับ ครับก็ลืมบอกทุกๆคนไปนะฮะว่างานนี้นะฮะถ่ายทั้งหมดสามวันนะครับสองวันแรกเนี่ยก็จะมาถ่ายแถวแถวรังสิตนะฮะส่วนวันที่สองเนี่ยก็จะเป็นถ่ายที่สตูดิโอนะครับก็จำลองขึ้นมาเป็นบ้านของครอบครัวน้องเบสนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูวันที่สามกันนะครับอันนี้ก็คือวันที่สองนะฮะอากาศก็ร้อนไม่ต่างจากวันแรกเลยนะครับอันนี้ก็จะมีน้อง น้องมาถือกล้องให้น้องเบสถ่าย vlog ด้วยนะครับ
เติมอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม เติมตลอดกันแดด
ก็คือตัวนี้เลื่อมแล้วนะ เหมือนทาน้ำมันมวยอ่ะ หอม
ครับตอนนี้ก็เป็นช่วงเบรกกองนะครับ เราก็จะมาทำกิจกรรมกันเล็กๆน้อยๆนะฮะคือวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ ดี เจ Snake นะฮะเขาปล่อยมิวสิกวิดีโอที่มีน้องลิซ่าไป featuring ด้วยนะครับก็เราก็มานั่งล้อมวงดูกันนะฮะแต่ขออนุญาตปิดเสียงเพลงนะครับ เพื่อป้องกันเรื่องของลิขสิทธิ์ครับ เลิศ
ท่อนหลังท่อนหนึ่ง
เลิศเลิศเลิศ ลิซ่าเพลงเพลงใหม่ของลิซ่าเลิศมากเลยอ่ะ ไม่น่าเชื่อเลยเนาะเด็กผู้หญิงไทยจะทำได้ไกลระดับโลกขนาดนี้ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะฮะ ครับจบน้องลิซ่าไปแล้วก็มาโฟกัสที่น้องเบสต่อนะฮะอันนี้ก็จะ ซับหน้าน้องเบสเพื่อที่จะไปถ่ายฉากต่อไปนะครับ ครับรอบบ่ายพี่คเลนกับพี่โจช่างผมนะฮะก็เดินไปเอากาแฟกันนะฮะแล้วก็เป็นช่วงที่ครอบครัวของน้องเบสก็พักเบรกพอดีนะครับ น้องเบส
สุดท้าย แล้วค่ะ ไปค่ะ
ด้วยความที่น้องเบสเขาก็เป็นคนง่ายๆ สบายๆนะครับ ก็เป็นนางเอกนะครับ แต่ว่าเดินเคี้ยวกล้วมๆเข้าเซตแบบนี้นะฮะ เออไม่ค่อยเคยเจอเท่าไหร่ฮะ น่ารักดีฮะ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ ใช้ตา
มาพร้อมนะครับ เทป
เจจ้า
and action
กล่องนี้ใครดื่มก็ดี
อ่าสดใสเพิ่มขึ้นอีกนิดอ่ะครับครับ แล้วก็พูดว่าเบสเอ้ยพร้อมพร้อมจะอร่อยกันหรือยัง พูดไม่รู้เรื่องแล้ว
ความความหวังความหวังของทีมงานค่ะทีมงานได้กินข้าวไหมอยู่ที่เบสได้แน่นอนพี่
ได้กลับบ้านด้วยอยู่ที่เบสนะ
แน่นอน ได้กลับบ้านแน่นอน
แน่นอน แต่นอนแน่บอกนอนแน่ นอนนี่
inner หน่อยพร้อมจะอร่อยกันหรือยัง
ลองดู
ลองดูสนุกสนุก
ลองดูสนุกสนุกอ่ะ พร้อมจะอร่อยกันหรือยัง พร้อมจะอร่อยกันหรือยัง
เข้าเซตได้เลยป่ะคะพี่เจเล่
พร้อมจะอร่อยกันหรือยัง
เล่นไปเรื่อยๆ
หน้าน้องเดี๋ยวดูหน้าน้องยังไม่ตื่นเลยดูหน้าอันนี้เป็น acting หรืออะไรอ่ะเอาเป่าแล้วอธิษฐานก่อนแล้วก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปด้วย
ก็ถ่ายให้ birthday ก่อนใคร
ไม่ไหวแล้วเว้ยพูดว่าไม่ไหวแล้วเว้ยแล้วก็เป่าบอกพี่ต้อม
ขอบคุณเหมือนกันค่ะ
พี่ต้อมพี่ต้อมบอกว่าขอเอาโบ๊ทกลับบ้านวันหนึ่ง
ควร
รู้สึกว่า lighting ตรงปกน้องอะตรงปกเสื้อมันโดนมาก
ดูมองหน้ากันหวานชื่นมองกล้องซื้อสิคะ
ครับก็มาถึงวันที่สามแล้วนะครับ ไปสวอปจมูกกัน ขอบคุณครับ สำหรับวันที่สามนี้นะฮะสถานที่ก็จะเป็นบ้านนะครับก็จะจำลองขึ้นมาเป็นบ้านครอบครัวน้องเบสนะฮะแต่ว่าไม่ใช่บ้านของครอบครัวน้องเบสจริงๆนะฮะก็เราก็จะจำลอง อะไรต่อมีอะไรขึ้นมานะครับ ก็จะทำให้ดูบ้านแบบว่ามีความเป็นญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็มีความมินิมอลด้วยนะครับ ครับสำหรับมื้อเช้านะฮะพวกพี่ๆทีมช่างไฟนะฮะก็จกข้าวเหนียวกันสุดพลังนะฮะเพราะว่าเขาต้องทำงานหนักนะครับ ครับสำหรับเราก็จะเป็นเนี่ยฮะข้าวกล่องน้อยๆอย่างนี้นะฮะก็คือเพียงพอแล้วสำหรับมื้อเช้านะครับก็เมนูก็จะเป็น ไข่เจียวหมูทอดนะฮะแล้วก็น้ำพริกครับ
วันสุดท้ายแล้วนะพี่โจ
และช่วงเช้าก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะฮะอันนี้ก็เป็นมื้อเที่ยงแล้วนะครับเป็นกะเพราพะโล้นะฮะ ส่วนนี้ก็มีคนหมดแรงนะครับน้องเดีย acting coach นะฮะ แล้ววันนี้ห้าโมงเย็นนะครับก็มีการประกวด Miss Universe Thailand นะครับ นี่ทาริน่านะฮะ ก็คือข้างล่างเขาก็ เบรกกองกันนะครับเราก็ขึ้นมาดูนางงามนะฮะพร้อมกับอาหารเย็นของเราด้วยนะฮะนั่นก็คือเย็นตาโฟแห้งนะฮะ
อ้าวเห็นเวลาที่ลีได้จริงด้วย
ก็โอเคได้ ขึ้นเขียงนะ
สมมงไหมพี่โจ
สมมงมากก็โอเคเป็นเชียร์เราก็เชียร์ไทยแลนด์ต่อไปเนาะ
ถูกต้องค่ะ
เป็นตัวแทนของไทยแล้วก็เชียร์ เชียร์ต่อไป
ถูกต้อง
ทีเอ็ม ยู เนาะ
ถูกต้อง
ได้เป็นคาดสายสะพายไทยแลนด์
ถูก
ตอนนี้ก็เริ่มถ่ายกันแล้วนะครับ จบนางงามพอดีเลยนะครับ ก็ข้างล่างก็แคบมากนะฮะเราก็จะเดินชนกันประมาณนี้เลยนะฮะ เราก็เลยไม่จำเป็นเราก็เลยขึ้นมานั่งบนบันไดนะครับอันนี้คือแอนชิลีของจริงนะครับ Real Size Beauty ครับน้องเดีย Acting Coach ฮะ
อ๋อ
สุดท้ายแล้วครับ คิวสุดท้ายแล้วใกล้จะได้กลับบ้านแล้ว
สุดท้ายแล้ว ช็อตสุดท้าย
เสียงแห่งการเสร็จสิ้นงาน <laughs> อันนี้แปลว่าเสร็จงานนะครับ <laughs> เป็นวันของพี่โจนะวันนี้นางงามก็ถูกใจ
ถูกใจหมดเลยเลิกเลิกเร็วไม่ดึกเกิน
เออ เออเลิศ
นึกว่าจะสักสี่ทุ่ม
แต่ จริงๆคือยังไม่เสร็จนะครับเขายังมีการถ่ายแพ็คด้วยก็ไม่รู้ว่าถ่ายแพ็คจะเสร็จตอนไหนนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปดักน้องเบสกันก่อน สวัสดีค่ะไปดักน้องเบสก่อนนะฮะจะถ่ายรูป ร่วมกันกับน้องเบสนิดหนึ่ง ครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทำงานของพี่คาเรนในครั้งนี้นะครับก็เสร็จสิ้นทั้งสามวันแล้วนะครับก็กำลังจะกลับบ้านนะครับส่วนอันนี้เนี่ยก็คือทีมงานกำลังถ่ายแพ็คกันอยู่นะฮะ พวกพี่ๆเขาก็ยังไม่เสร็จกันนะครับแต่ว่าทีมเสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็ทีมนักแสดงนะฮะแล้วก็รวมถึงทีม casting นะฮะเขาก็ปล่อยตัวให้กลับบ้านเป็นเป็นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอบคุณน้องเบสด้วยนะครับที่อนุญาตให้พี่คาเรน มาถ่ายตามติดขนาดนี้นะฮะใครที่เป็นแฟนคลับน้องเบสนะ รักนางให้เยอะๆนะครับเพราะว่านางน่ารักจริงๆนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ฝากกด subscribe like share แล้วก็กดกระดิ่ง ring my bell ไว้ให้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะอัพคลิปที่แบบดูสบายๆแบบนี้นะฮะ เรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆครับ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ